สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราเปลี่ยนที่ใหม่นะครับ มาลอกนานะครับ เดี๋ยวคอยดูเจ้าร็อกกี้นะครับ ว่าจะออกไปไหวไหม ดูทางเราครับ ทางเราเริ่มยุบแล้วนะครับ เจ้าตำนานครับ มาแล้วครับ มาดูกันครับ โอ้ย ไปได้ครับ ไปได้ครับ โอ้ย แรง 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 <laughs> พอก่อนเลย เอาก่อน เนี่ย นี่ก่อน ลอกนาทั้งกองฟางนะครับ เขาอัดยังไม่ได้เก็บเลยนะครับ เอ๊ะ ยังไงนี่ โรบอคอปเนี่ย ดับแล้วเนี่ย น่าจะจมนะครับ โรบอคอปเนี่ย เออ ล้อเกือบหายครับ <laughs> ล้อเกือบหายครับ <laughs> น่าจะหลบแล้ว น่าจะได้นะ เพราะเราถอยรถก่อนเรา สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ